กลายเป็นประเด็นที่แฟนคลับ เอฟ ซี จับตามองค่ะ เมื่อคุณบอยศิริชัย ลบรูปภาพคุณแอนอรดีออกทั้งหมดแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น สรุปแล้วทั้งคู่เกิดปัญหาหรือประเด็นอะไรกันนะคะ แล้วก็ยังลุกลามไปจนถึงเฟซของแม่ของคุณแอนอรดีอย่างแม่แตนใจเกินแสนนะคะ ที่จนได้มาออกมาพูดกลางไลฟ์ว่าคือคุณแม่นะคะ ไม่ได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดของลูกนะคะ ก็ขอให้เป็นลูกนะคะ ที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็เคารพการตัดสินใจของลูก ส่วนคุณแม่เองก็คืออยู่ในส่วนของคุณแม่ทุกคนคะ คือใดๆแล้วในชีวิตคู่ของไม่ใช่เฉพาะศิลปินนะ ในชีวิตคู่ของทุกๆคนนะคะ มันไม่มีใครรู้เรื่องราวชีวิตคู่ได้ดีไปกว่าเขาทั้งสองคนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เขารักและหวังดีจริงๆเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะ support อยู่ข้างหลัง หรือว่าเชียร์อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ไม่ใช่ไปแบบว่าคอมเมนต์จนทำให้เกิดกลายเป็นประเด็นดราม่า ยิ่งทำให้อ่าเขาทั้งคู่นะคะ ยิ่งมีความบาดหมางซึ่งกันและกัน ฉะนั้นแล้วเราเองนะคะที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เราควรที่จะดูให้ละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็เป็นกำลังใจเป็นพลังเป็นพลังที่เป็นบวกนะคะ เป็นดีๆให้กันมากกว่าที่จะไปคอมเมนต์ลบๆว่าฝั่งคนนู้นไม่ดี ผู้หญิงไม่ดีผู้ชายไม่ดีนู่นนี่นั่นโทษกันไปมานะคะ อยากให้ทุกคนนะคะให้เกียรติศิลปินด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็เคารพการตัดสินใจของศิลปินค่ะ และล่าสุดนะคะคุณบอยนะคะออกมาเคลื่อนไหวว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นะถามเข้าไป ขอแยกออกมาเป็น choice ออกมาเป็นข้อๆเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ขออนุญาตคลิปจากทางคุณบอยศิริชัยนะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้กันเนาะ ซึ่งใดๆแล้วมันก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเข้าใจว่าความรู้สึกบางอย่างมันไม่สามารถพูดออกมาได้ทั้งหมด และเรื่องราวบางเรื่องมันไม่สามารถพูดออกมาได้ทั้งหมด ฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ให้กลับมาเป็นปกติสุขเช่นเดิมนะคะ เพราะตอนนี้มันมันหลายๆอย่างค่ะทุกคนทั้งโดนคอมเมนต์ลุกลามไปถึงเรื่องราวส่วนตัวอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะเข้าใจความรู้สึกของทั้งคู่นะคะว่ารู้สึกยังไงอย่างนี้ค่ะ ส่วนแอดมินก็ไม่มีอะไรมากก็อยากเป็นกำลังใจให้คุณบอยคุณแอนนะคะ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเราก็อยากให้อยู่เป็นกำลังใจให้เขาทั้งคู่อยู่ห่างๆอย่างห่วงไม่ต้องไปคอมเมนต์ติเตือนอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าให้พื้นที่ในความเป็นส่วนตัวของเขาบ้างค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ปิดคลิปปิดท้ายกับคลิปจากทางด้านคุณบอยศิริชัยนะคะ ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วย ขออนุญาตคุณบอยด้วยนะคะ
ล่าสุดถอดแหวนออฟผมเฮ็ดงานไหมครับตอนนี้ผมมาทำงานก่อสร้างผมมาขนของย้ายของครับผม ผมมาขนของย้ายของอันมู่เจ้าก็จะเป็นโฟกัสแนวสิ่งที่ข่อยบ่ได้โฟให้โฟกัสเนาะ <laughs> มาอันผู้ใดสิ ทุกคนผู้ใดอยากหูอหย่างเดี๋ยวผมสิไปบอกในกลุ่มมือแรง ช่วงนี้ผมจะอยู่สารคามยาวนะครับเพราะว่าเพราะว่ากสิมาเบิ่ง โรงแรมมางานคาเฟ่แล้วช่วงนี้ก็สิต้องเตรียมเคลียร์พื้นที่ไว้ถ้ารับน้องไหมเตรียมที่จะเอาลูกน้องเข้าวงแล้วครับ วงอื่นเขาเจ้าซ้อมบึมบึมเหรอเจ้าของบ่ทันได้หูฟ้าหูหมอกอยู่ บ่ทันได้หูทีมหูแดนอยู่ผมก็เลยสิอยู่ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่สารคามครับ ผู้ใดผู้ใดอยากหูอหย่างมื้อแลงผมสิเว้าหมดเลยอยู่ในกลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดเด้อแล้วก็ซื้อหนึ่งร้อยสิบสองบาทเข้ากลุ่มหมู่เจ้าได้ฟังแท้สมใจแท้ มาข่อย เว้าจังใดก็ได้ตัวเนาะหล่อคนเข้ากลุ่มแม่นไปเข้าไปเบิ่งแล้วบ่มีหยังเอาคันคิดว่าบ่มีก็อย่าให้รออันเจ้าบ่มีสมองที่เจ้าคือจังคิดว่าข่อยสิตัวเจ้าได้ คันเจ้าบ่ซื้ออ่าทิติมานามวงเราเป็นทอมเด้เราเป็นทอมเรามักแม่ยิ่งคือกันเฒ่าย้ายอันเนี้ย เราเป็นทอมเรามักแม่ยิ่งคือกันเราสิมีอคติกับผมตั้งแต่คบกับแอนอดีแรกๆเลย เราสิมักแอนคือไดบู เราสิมักเราสิมีอคติกับผมเลยเราเล่านี่ละ เราเราก็สิมีกลุ่มล่ะที่แบบว่าว่าผมหากินน้ำแอนว่าผมอีหยังจังสันจังสี่ผมเนี่ยบ่ได้ <laughs> ชีวิตกูชีวิตกูมันบ่มีค่าบ่มีความหมายอีหยังเลยเนาะเว้าอีหยังก็ได้ ผมบ่บอกแล้วดอกให้เราคอมเมนต์โลด เดี๋ยวสักมื้อนึงเขาสิได้เห็นกีกัน นี่ครับห้องประชุมตอนนี้ก็ แต่ยังแต่แผ่นซับเสียงนะครับแต่งานพวกสีพวกงานบิ้วเสาอย่างต่างๆก็พ่นเป็นงานพ่นอันนี้ก็เรียบร้อยละ ห้องแต่งตัวห้องแต่งตัวยังกระจกอันนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับแล้วก็จะเป็นห้องแต่งตัว อ๋อนี่ครับเก้าอี้ อุปกรณ์ต่างๆของของห้องประชุมก็มาแล้วแต่ ยังไม่ได้จัด ยังไม่ทันได้จัดครับผม เข้าไปดูรอเข้าไปรอดูกาฟิลขอบพระคุณครับลูกกาฟิลแล้วก็ลูกอาอายนะครับก็จะมีเมดเล่เต้ยคู่กัน จัดให้สมใจ เอฟ ซี ดาวลุงเลยน้องอาอายครับน้องกาฟิล นึกแล้วว่าบอสรู้ว่านางเป็นใครมีมันมีให้เห็นบางที่ก็เป็นคนไกลโตแหละแต่ว่าอาการมันออก ผมกับบ่แม่นคนบ่มีสมองเนาะผมก็เรียนรู้กับคนมาคักแล้วเด้ไปลอยเอ็ดเจ็ดยานน้ำแล้วผม ผมเบิ่งใจคนออกอยู่ แต่บางเทื่อก็เว้าบางเทื่อก็บ่เว้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยเก็บอีหยังไว้ดอก <laughs> มีหยังก็สิเว้าเลยอันทิติมามันบ่ได้มีหยังให้เบิ่งดอกแต่ว่าคันเจ้าซื้อบัตรเข้าไปหนึ่งร้อยสิบสองบาทนี่เจ้าถามหยังข่อยสิตอบแล้วข่อยสิตอบความจริงพร้อมข่อยสิบ่มีการโลกสวย เออแต่ว่าเจ้าต้องรับให้ได้เด้กดลิงก์ที่ปักหมุดเลย <laughs> อีห่าต่ำมึง อยากไปชิมกาแฟแล้วจ้ามาแม่พี่นก อวตารกายร่าง โอ้ยผีมันกระซ้ำผีนั่นแหละ เขาก็คิดว่าหางเทียมันก็เป็นเรื่องตลก B ลบรูปลบออกหมดเลย B ลบรูป A ออกเกือบหมดแม่นครับ อันที่อันมันยั่งอยู่หันผมหาว่าท่านเห็นผมเลยว่าท่านได้ลบ บอมันเป็นอย่าง อันสงสัยยังกดลิงก์เขากุ้มร้อยสิบสองบาท มันมันบ่ได้กวนประสาทหรอกมันเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลายหลายกว่าพี่น้อง อีหลีมันมีคอมเมนต์มีคำถามอิหยังแปลกๆมั่งสิบางเทื่อมันก็เป็นเรื่องที่ มันก็เป็นเรื่องที่ เฮ็ดให้เฮามีความตื่นเต้นเด้ บางเทื่อมันก็เป็นเรื่องเฮ็ดให้เฮาตื่นเต้นเด้สิ่งที่เฮาบ่ได้ยินเฮาก็บ่ได้บ่เคยได้ยินเฮาก็ต้องได้ยินแล้วเฮาสิ่งที่เฮาบ่เคยเว้าเฮาก็ได้เว้าจังซี่แหม มันก็เป็นเรื่องที่ฝึกทักษะในการเว้าอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้องต้องมองในแง่ดี บ่แม่นมันใจสิขาดตายแล้วติปานนี้ อย่าฟ้าวตายเด้อมันสิง่ายโพด ใส่ชีวิตต่อไปก่อน ชีวิตเฮาจะไปคิดอีหยังมันซับซ้อนเถาะชีวิต ผมเนี่ยอีหลีแล้วผมเป็นคนง่ายๆเป็นคนสบายๆเป็นคนบ่ลำไรเป็นคนบ่ค่อย คือใส่ชีวิตแบบสบายอยู่เด้ คันคนที่ติดตามกันมาเพราะว่าผมผมเป็นคนเฮ็ดโซเชียลแล้วผมอยู่ตรงนี้มาเนาะแต่ส่วนมากสิ่งที่เห็นก็บ่เป็นคอนเทนต์อิหยังดอกกับชีวิตจริงนี่แหละแล้วมีช่วงนี้ซ้ำช่วงปีสองปีเนี่ยที่ผมบ่ค่อยเฮ็ดอิหยังเพราะแต่ก่อนผมเป็นคนบ่มีหมู่เนาะ เป็นคนที่บ่มีหมู่แต่เป็นคนที่มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็อยากถ่ายคลิปอยากไลฟ์สดอยากหาเพื่อนทางโซเชียลอยากมีคนเว้านำอิหยังสิผมก็ไล่อิหยังไล่ไปตะพื้ตะเปื้อนนี่มันคือชีวิตของผมแล้วมันก็บ่ได้ไปเสียหายบ่ได้เสียหายกับผมพร้อมแล้วก็บ่ได้ผมบ่ได้คิดว่ามันเสียหายกับผมแล้วบ่ได้คิดว่ามันเสียหายกับคนอื่นแต่พอเข้ามามาใส่ชีวิตในระยะสองปีนี่บางอย่างก็ต้องเปลี่ยน ก็บ่ก็บ่รู้ว่าเพื่ออิหยังแหมความคิดหรืออิหยังบางสิ่งบางอย่างผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะจริงๆกูกับ กูก็คือใส่ชีวิตแบบบ่ได้คือมองทุกอย่างเป็นกลางแล้วก็สบายสบายบ่ต้องไปซีเรียสกับอีหยังเลยอย่างเช่นผมเนี่ยเห็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีหรือ เห็นคอมเมนต์ที่บ่ดีหรือเห็นคอมเมนต์ที่อีหยังเนี่ยถ้าถามว่าเวลาที่ผมแคปไปแขวนเนี่ยผมซีเรียสบ่บางคนก็สิไปว่าอย่าไปใส่ใจผมบ่ได้ใส่ใจดอกคันผมคือผมอะหังเป็นคนบ่ได้ซีเรียสซ้ำถ้าผมใส่ใจผมต้องมาย้ำมาเน้นมาเฮ็ดให้บรรยากาศมันเสียมาให้เว้าให้มันเจ็บแล้วอันนี้ผมเพิ่งเว้าไปแล้วก็แล้วเว้าไปแล้วก็จบแต่ว่าผมอยากให้คนเห็นซื่อๆว่ามันมีแบบนี้กับผมซื่อๆ แต่ถ้าถามว่าผมอ่ะ ผมก็รู้อยู่ผมก็เป็นคนที่แยกแยะออกคนหนึ่งนะผมก็บ่ได้คือผมบ่ได้โฟกัสกับสิ่งที่คนเว้ากับสิ่งที่มันอีหยังที่มันบ่ได้เกี่ยวผมก็คือบ่ได้เกี่ยวแต่การเอามาโพสหรือมาแสดงให้เห็นผมก็บ่ได้คิดอย่างที่โพสแล้วก็คือจบเออบ่ต้องมาคิดหลายว่าผมสิต้องมาฟังคนนั้นเขนำความรู้สึกน่ะผมเอาชีวิตจริงๆของผมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต <laughs> ไปอันแอดมินเขาไปเบิ่งในไม่ไงทิติมาแล้วเขากุมไป แต่ว่าอันเฮ็ดเฟซอวตารนี่ผมว่าสิบ่ทันได้เฒ่าปานใดดอกสิรุ่นรุ่นนี่ล่ะ สิรุ่นรุ่นนี่ล่ะแบบว่าเป็นท่อมเฒ่าแล้วบัดนี้เหมือนกับจำเป็นที่ต้อง คือคือเขาได้เขาอาจจะได้ทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำ และเขาอยากได้ แต่เขาไม่ได้ในบางอย่างมันอาจจะมีปมด้อยในใจเขาเขาเลยเป็นคนนิสัยแบบนี้จริงๆไหมครับผมตามที่ผมประเมินเบิ่ง ว่าสิเป็นหานโต๊ะนั่ง แอร์ห้องนี้เปิดได้ไหมครับนี่ ผู้จัดการ ว้าย เข้าละจ้าบ่ต้อง โอ้ต้องบอแต่อีกเฟซอ๋อขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยทิติมาสนับสนุนมาหนึ่งร้อยบาท ขอให้เจ้าเฮ็ดหยังก็ขาดทุนเด้อ ขอให้เจ้าขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญขอให้เจ้า ใส่ชีวิตเห็นเอียงกระถือหูถือตาเจ้าไปเหมิดให้เจ้ากินอิ่มนอนหลับแซ่บ ทิติมากับพ่อยใส่มาเป็นคนเดียวกันแม่นครับเป็นลักษณะคำพูดถึงไม่ใช่คนเดียวกันก็จะเป็นกลุ่มคนเดียวกัน ประมาณนั้น